สวัสดีค่ะทุกคนใบไผ่นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังลังเลกำลังสงสัยเกี่ยวกับประกันสุขภาพให้ได้ฟังกันนะคะ ระหว่างแยกค่าใช้จ่ายกับแบบเหมาจ่ายค่ะ เป็นยังไง วันนี้จะมาอธิบายความต่างให้ฟังกันนะคะ ทุกคนมาดูแบบแผนแยกค่าใช้จ่ายกันก่อนนะคะ แผนแยกค่าใช้จ่ายค่ะ เวลาที่เราแอดมิดไม่สบายนอนโรงพยาบาลนะคะ ทางโรงพยาบาลจะคิดค่าใช้จ่ายมาให้เราหนึ่งก้อน สมมุตินะคะเราไปทานส้มตำปูปลาร้ามาค่ะ แล้วเกิดท้องเสียนะคะ ต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลสองคืนนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะคะ คือ สี่หมื่น บาท โรงโรงพยาบาลที่เรานอนค่ะ ก็คือตกคืนละ ห้าพัน บาทนะคะ สองคืนก็คือ หนึ่งหมื่น ละ จาก สี่หมื่น เหลือ สามหมื่น นะคะ สามหมื่น ตัวเนี้ยเขาก็จะไปแยกเบิกอีกค่ะ ว่ามีค่ารักษาเท่าไหร่ ค่าแพทย์เท่าไหร่ คือแยกเบิกตามหมวดต่างๆ ตามรายการที่เรามีงบเลย คือเบิกเคลมได้จริงตามงบที่เรามีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของแผนแยกค่าใช้จ่ายแบบคร่าวๆนะคะ แล้วยกตัวอย่างเช่น แผนค่าใช้จ่ายนั้นมีวงเงินการเบิกเคลมทั้งหมดนะคะ สูงสุด หนึ่งจุดสาม ล้าน สมมุติว่าเราแอดมิดด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ อีกสองอาทิตย์เราเป็นท้องเสีย อ่า แบบนี้นะคะ มันจะรีเซ็ตเป็นวงเงินใหม่ค่ะ แต่ถ้าแอดมิดด้วยโรคเดิมค่ะ ก็จะเป็นวงเงินเดิมอยู่นะคะ อันนี้คือสรุปสั้นๆของแบบแผนแยกค่าใช้จ่ายค่ะ มาเป็นแบบแผนเหมาจ่ายนะคะทุกคน เหมาจ่ายในที่นี้ไม่ได้เหมาจ่ายทุกอย่าง everything jingle bell นะคะ จะเป็นการเหมาจ่ายค่ารักษาค่ะ แต่มันก็จะมีตัวที่ล็อกอยู่นั่นก็คือการล็อกค่าห้องค่ะ หรือว่าตัวล็อกอื่นๆนะคะ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ค่ะ มันจะมีตามแต่ละของบริษัทตามแต่ละแบบแผนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูรายละเอียดให้มันถูกต้องให้มันครบถ้วนก่อนที่จะซื้อนะคะ หลักๆโดยทั่วไปค่ะ คปภ.นะคะ ได้ออกมาว่าให้แบ่งแยกหมวดในการเบิกเคลมประกันเนี่ยออกเป็น สิบสาม หมวด ยกตัวอย่างเช่น ค่าห้อง ค่าแพทย์ วงเงินการรักษานะคะ ต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะมีอยู่ทั้ง สิบสาม หมวด อ่า แต่วันนี้แถมนิดนึงค่ะ จุดเด่นของโตเกียวมารีนค่ะ เขาเพิ่มผลประโยชน์ให้กับลูกค้า สี่ หมวดเสริมมา อ่า ที่คุณลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์อย่างครบถ้วนและก็เต็มที่นะคะ ก็คือ หนึ่ง เลยค่ะ ค่าเตียงเสริมนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่ลูกนะคะ เข้าแอดมิดนอนโรงพยาบาลค่ะ แล้วอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สามารถเบิกค่าเตียงเสริมได้นะคะ สอง ค่ะ เรื่องของค่าเวชภัณฑ์ ซึ่งบางอย่างอะค่ะ เบิกไม่ได้ แต่ในแผนนี้เพิ่มเติมให้ค่ะ สามารถเบิกได้ตามงบที่เรามีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไม้ค้ำยันนะคะ เครื่องช่วยฟัง รถเข็นต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะสามารถเบิกได้ค่ะต่อมาก็จะเป็นในกรณีที่สมมุติเราแอดมิดนอนโรงพยาบาลนะคะทุกคนแล้วเกิดจะต้องไปพักฟื้นต่อที่บ้านค่ะตรงนี้ค่ะสามารถที่จะเบิกค่าพยาบาลเฝ้าไข้ได้อีกสูงสุด ยี่สิบแปด วันเลยทีเดียวและอีกหนึ่งหมวดพิเศษนะคะก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะไปตรวจสุขภาพหรือจะเป็นค่ารักษา โอ พี ดี หรือจะเป็นการฉีดวัคซีนค่ะตรงนี้จะมีงบให้ลูกค้าเลือกใช้นะคะว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนี่ก็คือเป็นสี่หมวดพิเศษเสริมจากของโตเกียวมารีนที่เสริมเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าค่ะ และสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่หรือสงสัยอยู่ว่าอ้าวแล้วตัวฉันล่ะฉันต้องเลือกแบบแยกค่าใช้จ่ายหรือเหมาจ่ายดีก็ลองดูนะคะว่าเราสามารถที่จะมีงบในการที่จะเลือกแบบแผนไหนนะคะซึ่งจุดดีจุดเด่นนะคะมันก็ จะ แตกต่างกันตรงที่แบบว่าแยกค่าใช้จ่ายเนี่ยมันค่างบในการรักษาเนาะมันจำกัดอะค่ะเวลาที่ผู้ใหญ่อะค่ะ นานๆทีป่วยอะค่ะแต่ป่วยหนักเวลามีค่าผ่าตัดที่สูงๆนะคะแผนแบบแยกค่าใช้จ่ายมันจะไม่พอเพียงนะคะแต่ถือว่าถ้าเรามีติดตัวไว้เราก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีค่ะหลังจากที่เราได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีแล้วถ้ามันเบิกงบเต็มเราอาจจะย้ายโรงพยาบาลไปใช้สิทธิประกันสังคมหรือว่าย้ายไปโรงพยาบาลที่เราเอ่อโรงพยาบาลของรัฐต่ออย่างเงี้ยก็ยังได้นะคะแต่สำหรับแผนเหมาจ่ายอะค่ะสมมติถ้าเป็นอะไรหนักๆมาเป็น ผ่าตัดเอ่อที่มันต้องสมองหรือว่าการที่เป็นมะเร็งหรือทำคีโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผนแบบเหมาจ่ายย่อมที่จะ ตอบโจทย์มากกว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะฝากไว้นะคะมีน้อยดีกว่าไม่มีค่ะแล้วก็มีมากก็ดีกว่ามีน้อยนะคะเพราะว่าประกันสุขภาพนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะทุกคนควรมีติดตัวไว้ค่ะมันจะทำให้เราได้เข้าถึงการรักษาที่ทันท่วงทีนะคะและที่สำคัญค่ะก็คือว่าการที่เราตั้งใจทำงานทุกวันทุกวันทุกวันนี้ค่ะ ไม่แน่ค่ะวันหนึ่งถ้าเราเกิดเจ็บป่วยหรือไม่สบายขึ้นมานะคะหลายๆคนคงเคยได้ยินนะคะเก็บเงินมาทั้งชีวิตต้องอุทิศให้หมอและโรงพยาบาลค่ะไม่อยากจะให้เราต้องเอาเงินก้อนของเราเงินเก็บของเราออกมาใช้จ่ายเพื่อรักษาตัวเองนะคะการทำประกันสุขภาพเป็นการที่รักษาทรัพย์ค่ะไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าของเราจ่ายเองนะคะให้บริษัทประกันเป็นคนจ่ายให้ดังนั้นเป็นสิ่งที่ควรมีนะคะยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง YouTube Baipaiyuree ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย